ชมรมเพชรเทพสตรี ประชุมคณะกรรมการชมรมเพชรเทพสตรี ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เวลา สิบนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ห้องประชุมวิสุทธิสุนทร ชั้น สอง อาคารลวศรี มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์จินตนาเวชมี ประธานชมรมเพชรเทพสตรี ได้เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการชมรมเพชรเทพสตรี ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดสำหรับระเบียบวาระการประชุมที่สำคัญนะครับ ประกอบไปด้วย เรื่องที่แจ้งให้ทราบจากคณะกรรมการแต่ละฝ่าย เรื่องที่เสนอในที่ประชุมพิจารณา โครงการจัดทัศนศึกษาพุกามมันดาเล สี่ วัน มีการปรับเปลี่ยนโปรแกรมเป็นการเดินทางทัศนศึกษาในประเทศไทย โดยให้ผู้จัดทัวร์เสนอสถานที่และเสนอราคา ในการเดินทางระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กำหนดการจัดงานสังสรรค์เพชรเทพสตรีสัมพันธ์ครั้งที่ สอง ในวันศุกร์ที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบแปดนาฬิกา ณ สวนอาหารบัวหลวง ร่วมรับประทานอาหาร ขับกล่อมด้วยเสียงดนตรี จับรางวัลมอบโชค เพื่อนำรายได้เป็นทุนการศึกษา ให้กับนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เรื่องการประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ที่ห้องหลวงสรศักดิ์ชั้น สาม อาคารรัตนเทพสตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี โดยเป็นการประชุมในรูปแบบออนไลน์และออนไซต์ เพื่อเป็นการสรุปผลการดำเนินงานของชมรมเพชรเทพสตรีในรอบปีที่ผ่านมา ที่สำคัญจะต้องมีการเลือกประธานชมรมเพชรเทพสตรีคนใหม่ ซึ่งเพชรเทพสตรีทุกท่านทั่วประเทศ สามารถมีส่วนร่วมสมัครหรือเสนอชื่อ ประธานชมรมคนใหม่ได้ แต่ต้องมีการยินยอมจากผู้ที่ถูกเสนอชื่อ วิธีการเลือกโดยให้ผู้สมัครหรือผู้ถูกเสนอชื่อ และผู้ที่เข้าร่วมประชุมในออนไซต์ เป็นผู้เลือกประธานชมรมเพชรเทพสตรีคนใหม่เท่านั้นครับ
ห้าพันบาท ไม่มีที่พัก ไม่ใช่ความหมายของหนูคือ